สวัสดีคุณพรวดีและคุณธีรชาตาครับ
ค่ะอาจารย์คะอาจารย์มองว่าประชาธิปัตย์มีแนวโน้มว่าจะเข้าร่วมรัฐบาลจริงเหมือนที่มีกระแสข่าวแล้วแกนนำเขาก็แต่แกนนำเขาไม่ตอบรับตรงๆนะคะอาจารย์คิดว่าอันนี้เป็นท่าทีที่ส่งสัญญาณว่าเข้าร่วมแล้วจริงๆหรือยังคะ
ผมคิดว่า ชัดเจนที่สุดไม่ใช่มาจากของแกนนำ ไม่ว่าจะเป็นคุณเดชอิศหรือคุณเฉลิมชัยเองก็ตามถ้าในจังหวะทางอ่านการทางการเมืองตรงนี้
ค่ะ
สิ่งที่ยืนยันได้ชัดเจนที่สุดแล้วก็มีน้ำหนักที่สุดก็คือ งานเมื่อคืน Dinner Talk
อืม
ที่คุณ
อืม
ดรทักษิณชินวัตรนะครับได้พูดว่าพรรคประชาธิปัตย์ก็มาร่วมด้วยณวันนี้
ค่ะ
อืม
นะครับกำลังถามหาว่านั่งอยู่โต๊ะไหนผมว่านั่นก็คือ
ค่ะ อ๋อ
<laughs>
ชัดเจน
อันนั้นคือร่วมรัฐบาลไม่ใช่ร่วมงานใช่ไหมคะ
นะครับไอ้นั่นก็คือ ไม่ใช่ร่วมงานนะครับผมว่านั่นก็ชัดเจนแล้วก็
ค่ะ
ค่ะ
ดรทักษิณก็ได้บอกว่าจะต้องทำงานได้ร่วมกันก้าวข้ามความขัด
ค่ะ
อืม
แย้งนะครับเราก็ต้องมาทำงานร่วมกันผมว่านั่นคือเป็นสัญญาณที่แข็งแรงที่สุด
ค่ะ อืม
ที่ออกมาจากคนที่เราเรียกว่าพรรคการเมือง อันพรรคการเมืองใหญ่และก็พรรคการเมืองที่เป็นรัฐบาลณปัจจุบันนี้ฉะนั้นเองสิ่งนี้ผมคิดว่าเป็นสิ่งที่ชัดเจนที่สุดสัญญาณเมื่อคืนครับผม
ค่ะ
อืม
ค่ะ แต่ว่าทางประชาธิปัตย์เองเขายังไม่ได้ประชุมพรรคเพื่อที่มีมติออกมาอย่างชัดเจนเลยนะคะ อาจารย์ว่าเข้าร่วมด้วยแน่ๆ บอกรอเทียบเชิญกันอยู่นะอาจารย์
ผมว่าการประชุมพรรคเป็นระเบียบทาง กฎหมายนะครับเป็นเป็นเป็นธรรมเนียมของทุกพรรคนะครับแต่เราก็ทราบดีว่ามันมีการคุยมาก่อนหน้านั้น
ค่ะ อืม
แน่นอนทุกคนก็ต้องพูดว่าต้องขอมติ ของพรรคนะครับจะร่วมไม่ร่วมแต่การที่เข้าสู่มติพรรคร่วมไม่ร่วมเนี่ยก็ต้องพูดถึงว่าหัวข้อมติมันหัวข้อมันคืออะไร
ค่ะ
ฉะนั้นเองผมคิดว่าคล้ายๆกับพลังประชารัฐเหมือนกันนะครับณ
อืม
ค่ะ
ปัจจุบันนี้
อืม
ฉะนั้นเอง
อืม
ผมผมคิดว่ากระบวนการเรื่องของอย่างที่เราทราบกระบวนการพิธีกรรมเรื่องของหรือว่าในกรอบของการทำงานพรรคเนี่ย แน่นอนมันมีการพูดคุยมาก่อนอยู่แล้วฉะนั้นเองกระบวนการจะขอมติจะไปทั้งหมดหรือไม่หรือแม้กระทั่ง
ค่ะ อืม
อดีตหัวหน้าพรรคอดีตนายกรัฐมนตรีคุณชวนหลีกภัยก็บอกว่าจะเคารพมติพรรค
ค่ะ อืม
ค่ะ
มติพรรคไปอย่างไรก็ไปทางนั้นนะครับ
ค่ะ
อืม
ผมครับซึ่งเราก็ทราบอยู่ดีว่า
ค่ะ
จำนวนสสยี่สิบห้าท่านนะฮะและคนที่กุมสภาพอยู่ณปัจจุบันโดยเฉพาะ
ค่ะ
คนที่เป็นหัวหน้าพรรคคุณเฉลิมชัยและคุณเดชอิศเนี่ยก็ได้มีเขาเรียกว่าได้มีอิทธิพลต่อสสทั้งยี่สิบสองคนโดยเฉพาะสสที่มาจากเขตการเลือกตั้งนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ชี้ให้ชัดว่าคงจะไปในตาม
ค่ะ อืม
สิ่งที่หัวหน้าพรรคและเลขาธิการพรรคได้พูดไว้ครับ
ค่ะ
อืมค่ะทีนี้ประชาชนคงจะมีคำถามว่าการที่นักการเมืองดูเหมือนจะลืมเรื่องเดิมๆที่เป็นรอยร้าวไปได้ด้วยการจับมือกันในพรรคที่เคยอยู่ข้ามขั้วกันแบบนี้ค่ะยิ่งได้ประชาธิปัตย์มามันคงจะเป็นสูตรสมการที่ไม่คิดว่าจะได้เห็นกันนะคะทีนี้ประชาชนจะได้อะไรจากการที่ประชาธิปัตย์เข้าร่วมรัฐบาลค่ะอาจารย์
ผมคิดว่าคำถามนี้นะครับต้องชี้ให้เห็นถึงสิ่งที่สำคัญมากๆก็คือเรื่องของเราเห็นความขัดแย้งกลับไปสู่ความขัดแย้งระหว่างพรรคประชาธิปัตย์กับพรรคไทยรักไทยพลังประชาชนแล้วก็มาสู่พรรคเพื่อไทยเนี่ยถ้าเราสังเกต
ค่ะ
ในรายละเอียดนะครับของตัวบุคคลเนี่ยผมว่าคนที่เป็น ที่เราเรียกกันว่าต่อต้านระบบทักษิณเนี่ยตอนนี้ไม่ได้มีอิทธิพลหลักอยู่ในพรรคอีกต่อไปแล้ว
ค่ะ อืม ค่ะ
ค่ะ
ถ้าเราดูในรายละเอียดแต่ว่าชื่อพรรคแน่นอนมันเป็นชื่อพรรคประชาธิปัตย์ที่
อืม
เป็นคู่ต่อสู้ในทางการเมืองกับไทยรักไทยพลังประชาชนนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เพื่อไทยแต่ว่าบุคคลที่เป็นแกนนำเนี่ยได้ออกไปจากพรรคเนี่ยจำนวนเยอะแล้ว
อืม ค่ะ
อืม
และคนที่อยู่ณปัจจุบันที่เป็นหัวหน้าพรรคทั้งสามคนอยู่ในปาร์ตี้ลิสต์เองก็ตาม
ค่ะ
ก็ไม่ได้มีอิทธิพลหลักในการกำหนดนโยบายของพรรคหรือว่ากำหนดทิศทางของพรรคฉะนั้นผมกำลังบอกว่าเวลาเราพูดถึงประชาธิปัตย์เนี่ยเราต้องพูดถึงตัวคนณปัจจุบันและอดีตด้วยว่า
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
เขามีบทบาทยังไงเพราะนั่นก็คือเป็นการกำหนด
อืม
direction ของพรรคนะครับเป็นอย่างไร
ค่ะ
นั่นเองภาพ ในเพื่อตอบคำถามคุณพรดีคือภาพ ประชาธิปัตย์กับพรรค ไทยรักไทยเนี่ยมันเป็นภาพความขัดแย้งมาตลอด
ค่ะ
ค่ะ
หลังจากการ สองทศวรรษที่ผ่านมา
ค่ะ
ค่ะ
การเลือกตั้ง สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ แล้วก็ยาวมานะครับในหลายครั้งจนถึงรัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์รัฐประหารเนี่ยนั้นสิ่งที่ ภาพแบบนี้นะครับกับภาพยุคณปัจจุบันโดยเฉพาะ ปี หกหก นะครับ ผมผมผมคิดว่าพรรคประชาธิปัตย์มันมีความแตกต่างกันโดยเนื้อ
อืม
ค่ะ
ในอย่างมากแล้วก็แตกต่างการสะท้อนให้เห็นในในหลักฐานก็คือแตกต่างแน่นอนคนที่เป็น
ค่ะ
หัวหน้าพรรคเลขาธิการพรรคสองคือจำนวน พรรคประชาธิปัตย์เนี่ยผมคิดว่าถ้าเรามองในการศึกษาเรื่องของพรรคการเมืองเนี่ยพรรคประชาธิปัตย์ไม่ได้เป็นพรรคใหญ่อีกต่อไปแล้ว
อืม ค่ะ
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 นะครับ
อืมอืม
ฉะนั้นเองก็เป็นพรรคไซส์ M นะครับไม่ได้เป็นพรรคใหญ่ไซส์
อืม
L อีกต่อไปแล้ว
ค่ะ
อืม
ฉะนั้นเองการต่อรองก็น้อยลงการพูดอะไรต่างๆก็มีน้ำหนักน้อยลงฉะนั้นเองคำถามคือประชาชนเนี่ยจะได้อะไรผมคิดว่าสิ่งแน่ๆมีสามประการหนึ่ง
ค่ะ
ความแข็งแรงของรัฐบาลเพื่อไทยเนี่ยมีความแข็งแรงแน่นอนในระบบรัฐสภา
ค่ะ ค่ะ
ที่ต้องการเสียงเติมเข้าไปประการที่สองถ้าพูดถึงเมื่อกี้เราก็ทราบกันมาหลายวันแล้วว่าถ้าพูดถึงจำนวนสสและก็การพูดถึงการแบ่งโควต้าเนี่ยก็จะได้หนึ่งรัฐมนตรี
ค่ะ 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 ค่ะ
หนึ่งรัฐมนตรีช่วย
ค่ะ
หนึ่งรัฐมนตรีว่าการหนึ่งรัฐมนตรีช่วยฉะนั้นเองการที่จะ พรรคประชาธิปัตย์จะมีนโยบายอะไร สมมติถ้าไปอยู่ในกระทรวงทรัพย์เนี่ยจะทำเรื่องประเด็นเรื่องอะไรหรือ รัฐมนตรีช่วยนะครับ
ค่ะ
ตัวเองจะสามารถทำเรื่องอะไรคือนโยบายที่จะไป implement คือนโยบายอะไรซึ่ง
ค่ะ
อืมอืม
เรียนด้วยความเคารพนะครับว่าผมคิดว่านโยบาย เรือธงโดยเฉพาะของนโยบายของพรรคเพื่อไทยและถ้าเราดู Dinner Talk เมื่อคืนเนี่ย
ค่ะ
ผมเชื่อว่าสิ่งที่สำคัญก็คือประชาชนเฝ้ารอจากพรรคใหญ่เป็นหลักฉะนั้นพรรคประชาธิปัตย์เองก็ไม่สามารถจะทำนโยบายของตัวเอง
อืม อืม
เป็นเนื้อเป็นหนังได้
ค่ะ
ในในสภาพรัฐบาลร่วมแบบนี้
อืม ค่ะ
ค่ะ
ประการที่สามผมคิดว่า ในงานศึกษา ผมเป็นงานส่วนตัวนะครับผม
ค่ะ
ค่ะ
คิดว่าประชาชนได้ไม่ได้เนี่ยผมก็คงตอบลำบากแต่ผมว่าถ้าจะอธิบายถ้าจะอธิบายในงานศึกษาในการเมืองและพรรคการเมืองใน
ค่ะ
ภาคใต้ยกเว้นสามจังหวัดนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ว่าประชาชนกำลังอยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่านแนวคิดทางการเมืองและกำลัง
อืม
อืม
หาตัวแทนที่เป็นเสียงของตัวเอง
อืม
อืม ๆ
โดย
อืม
ค่ะ
เฉพาะ
อืมอืม
ตั้งแต่สงขลาขึ้นไปเลยนะครับจนไปถึงชุมพรเนี่ย
ค่ะ
ผมว่าในตอนนี้สภาพการมันเป็นแบบนี้เท่าที่ลงเท่าที่ผมลงพื้นที่คุยกับผู้คนเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
อืม
มันอยู่ว่าพรรคใดคำถามใหญ่มากก็คือพรรคใดจะเป็น representative ของคนใต้
ภูมิใจไทย
ที่ไม่ใช่
อืมค่ะ
หรือเปล่าคะ
ค่ะ อาจารย์แล้ว
แค่นั้นเองคุณรมดีครับ
ค่ะ
ค่ะ
ก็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 อย่างที่เราทราบนะครับว่าตอนนี้ถ้าเราดู พรรคการเมืองที่ขยายจำนวนสสมากขึ้นในภาคใต้คือพรรคภูมิใจไทย
ค่ะ
ค่ะ
แน่นอนนะครับพรรคภูมิใจไทยก็ ผมผมคิดว่าส่วนหนึ่งก็สิ่งที่สำคัญก็คือเขาสามารถที่จะคุยกับบ้านใหญ่
ค่ะ
อืม
ต่างๆได้แล้วก็สองผมคิดว่าภูมิใจไทยอยู่กับอำนาจรัฐมาโดยตลอด
ค่ะ ค่ะ
ในรัฐบาลสองสมัยตั้งแต่
ค่ะ
ค่ะ
คุณประยุทธ์สองจนมาถึงคุณเศรษฐาแล้วก็จะอยู่กับ
ค่ะ
คุณ แพทองธารอีกและก็ไม่แน่
แพทองธารด้วยอาจารย์ ค่ะ ค่ะ อาจารย์ถ้า ถ้ามารูปแบบนี้
แล้วก็ผมก็คิดว่าไม่
ค่ะ
ครับผมเป็นเลยครับ
ค่ะ ถ้า ถ้าเกิดมารูปแบบนี้อะค่ะ มันจะ จะกลายเป็นว่าการเคลื่อนไหวของประชาธิปัตย์ในครั้งนี้เนี่ย จะยิ่งไปทำให้ปิดสวิตช์ของตัวเองไปด้วยหรือเปล่า หรือว่าจะทำให้พรรคเนี่ยจาก เอ็ม อยู่แล้วเนี่ย มันจะกลายเป็น เอส ไปหรือเปล่าอาจารย์ คือพรรคอื่นเขาก็เดินหน้ากันเต็มที่ ประชาธิปัตย์เองก็ถูกตั้งคำถามอยู่เยอะพอสมควรกับการที่ปรับเปลี่ยนท่าทีจุดยืนของตัวเองมาแบบนี้นะคะ
ผมผมผมว่าคำถามนี้คำถามใหญ่และก็สำคัญคือคำถามของอนาคตประชาธิปัตย์การร่วมรัฐบาลครั้งนี้เนี่ยผมคิดว่านี่คือเป็นจุดที่สำคัญของพรรคประชาธิปัตย์เลยโดยสองประการ
ค่ะ ค่ะ
อย่างแรกการเข้า กับรัฐบาลเพื่อไทยในครั้งนี้จะเป็นการปิดสวิตช์ตัวเองหรือเปล่า
ค่ะ
พรรคประชาธิปัตย์ยังจะเหลืออีกต่อไปหรือไม่อันนี้เป็นคำถามใหญ่มากๆและประชาชนเนี่ยจะยืนงง
อืม ค่ะ
<chuckles>
และก็จะตอบคำถามตัวเองอย่างไร
ค่ะ
ว่าสิ่งที่ผ่านมาสองทศวรรษเนี่ยมันคืออะไร
ค่ะ
อย่างที่สองผมคิดว่าสิ่งที่สำคัญมากๆคือนอกจากประชาชนงงนักวิเคราะห์ตอนนี้ก็งงกันหมด
<chuckles>
<laughs>
ทำไมมันสับปัดอย่างนี้ผมคิดว่าทุกคนก็มึนกันหมดนะฮะ
ค่ะ
เผลอๆประชาชนปิดผมว่าไม่ใช่ประชาชนอะไรครับประชาชนอาจจะปิดทีวีปิดเครื่องมือสื่อสารก่อน
ขอคิดก่อนค่ะเออ
พักก่อน เพราะว่าวัน เพราะว่ามันสถานการณ์เนี่ยมันไม่ใช่เป็นสถานการณ์ที่คาดเดาได้เลยในสถานการณ์
ค่ะ
ค่ะ
การเมืองปัจจุบันฉะนั้นเองพรรคประชาธิปัตย์ถ้าจะเล่นเกมสั้นในการรักษาตัวเองก็เข้าร่วมและก็ต้องสุ่มเสี่ยงต่อการเลือกตั้งถ้าปฏิทินทางการเมือง
อืม
ค่ะ
ปีสองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ สุ่มเสี่ยงอย่างมากๆว่าตัวเองฐานเสียงที่จะเลือกประชาธิปัตย์คือใคร
ค่ะ
ค่ะ
ยกเว้นจะเล่นการเมืองแบบบ้านใหญ่ประการที่สองถ้าพรรคประชาธิปัตย์ในอีกซีกหนึ่งถ้ามองอีกด้านหนึ่งเลยนะครับจะมองเกมยาวเนี่ย
อ่า
ผมก็คิดว่าพรรคประชาธิปัตย์เนี่ย จะทำให้ตัวเองกลับมาสู่ในทางการเมืองและก็มีจำนวนสสเยอะขึ้นและประชาชนเห็นตัวตนชัด identity ของพรรคประชาธิปัตย์ชัดเจนขึ้นก็คือกลับมาเป็นฝ่ายค้าน
ค่ะ ค่ะอาจารย์
และทำหน้าที่
อืม
อย่างสง่างามแล้วก็ผม
ค่ะ
อืม
คิดว่านี่คือจะประชาธิปัตย์ก็จะเป็นพรรคที่ประชาชนรู้สึกว่า เป็นมีมีตัวตนและทำยังไงให้แตกต่างจากพรรคประชาชนที่ทำงาน
ได้
ค่ะ
อยู่แต่ในทำงานในฐานะพรรคฝ่ายค้าน
ค่ะ ได้ค่ะ
ค่ะ
นี่คือเกมยาวแต่ผม
ค่ะ
ค่ะ
ดูว่าปัจจุบันเขาไม่เลือกเกมยาว
<chuckles>
เพราะทุก
ค่ะ
ก็เลือกเกมสั้นก่อนนะคะอาจารย์
คนก็จะเลือกเกมเฉพาะหน้า
ค่ะ
เกมสั้นก่อนครับผม
ค่ะได้ค่ะอาจารย์ ค่ะไว้วิเคราะห์กันอีกนะคะขอบพระคุณมากค่ะรองศาสตราจารย์เอกรินทร์
ขอบพระคุณค่ะโอ้
ต่วนศิรินะคะคณะรัฐศาสตร์จากมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์
ครับ
ค่ะ
วิทยาเขตปัตตานีก็มองในมุมของนักวิชาการที่ติดตามการเมืองภาคใต้มาโดยตลอดนะคะก็จะเห็นว่าหลังจากการเลือกตั้งครั้งล่าสุดที่ผ่านมาเนี่ยประชาธิปัตย์มีโจทย์ที่ต้องสู้ในสนาม
อืม
แล้วก็มีโจทย์ที่จะต้องจัดการตัวเองเพื่อนำไปสู่ความกระจ่างชัดในทางการเมืองด้วยอาจารย์บอกว่าภาพของการจับมือร่วมกันกับเพื่อไทยในวันนี้มันอาจจะมีเหตุผลที่อธิบายได้ในหลายเหตุผลโดยเฉพาะกับเนื้อในของประชาธิปัตย์ในวันนี้ที่เปลี่ยนแปลงไปแล้วนะคะ
ค่ะ จากเคยเป็น L ตอนนี้กลายเป็น M แล้วไม่รู้ว่าการเคลื่อนไหวในครั้งนี้เนี่ยจะดันให้พรรคกลายเป็น S ไปหรือเปล่านะคะ เพราะว่าในมุมมองของอาจารย์ถ้าเกิดว่าจะยืนระยะยาวเนี่ยควรจะต้องเป็นฝ่ายค้าน ควรจะต้องยืนยันในจุดยืนของตัวเอง แล้วค่อยๆพลิกฟื้นกลับมาได้นะคะ แต่ว่าในขณะนี้เนี่ยสิ่งที่เราเห็นก็คือเลือกเฉพาะหน้าเป็นระยะสั้น ซึ่งมันก็อาจจะสุ่มเสี่ยงที่จะต้องไปถูกลงโทษในการเลือกตั้งครั้งต่อไป